กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมการค้าภายใน จัดโครงการธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดน นำสินค้าจำเป็นกว่า 500 รายการ ลดราคาสูงสุดถึง 60% เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ภายในงานมีสินค้าราคาพิเศษมากมาย เช่น ไข่ไก่แผงละ 80 บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ 20 บาท น้ำมันปาล์มขวดละ 40 บาท และข้าวหอมมะลิถุงละ 120 บาท พร้อมสินค้าไฮไลท์จากชุมชนและผู้ประกอบการชายแดน งานเริ่มขึ้นวันที่ 24 ตุลาคมนี้ บริเวณลานกิจกรรมหลังโรงแรมฮ็อป อินน์ บุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพาณิชย์ ที่มุ่งช่วยเหลือประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม
ธงฟ้าจะเกิดประโยชน์ยังไงกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็หนึ่งก็คือในเรื่องของการนำสินค้าราคาถูกนะครับ เกือบครึ่งต่อครึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอวันที่ 29 โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ มาวันนี้จ่ายวันนี้ ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 ที่ตลาดริมรางรถไฟนะครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ประการที่ 2 ก็คือในเรื่องของการธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นได้นำเอาผู้ประกอบการในท้องถิ่นในท้องที่ที่มีสถานการณ์การสู้รบนะครับ ก็คืออำเภอบ้านกวดอำเภอหลานทรายเข้ามาเป็นผู้จำหน่ายนะครับ ผมคิดว่าจะเป็นการต่อยอดในเรื่องของการในโครงการคนละครึ่งพลัสด้วยนะครับก็จะคนจะได้รู้จักมากขึ้นนะครับ แล้วประการที่ 3 ก็คือเป็นการพัฒนาคุณภาพหรือว่าเพิ่มมูลค่าของสินค้าในท้องถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เพราะว่าการได้มีโอกาสมาออกบูธหรือว่าให้มีโอกาสมาค้าขายนั้นถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้า และก็ถ้าจะให้ขายดีมากๆยิ่งขึ้น ก็คือต้องพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ และก็มีรสชาติที่ดีอยู่ตลอดเวลานะครับผมคิดว่าจะเป็นโครงการที่ดี และก็เป็นการกระตุ้นให้คนอื่นๆนะครับ ให้ผู้ประกอบการต่างๆนั้นได้มุ่งมั่นในการพัฒนาสินค้ามากยิ่งขึ้นครับ ราคาสินค้าผมดูเมื่อกี้เนี่ยมีถึง 40 ถึง 57% 60% ครับ เพราะฉะนั้นมาวันนี้ก็จ่ายแค่ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ต้องรอวันที่ 29 เลย วันนี้เป็นวันแรกครับ วันแรกแล้วก็ช่วงบ่ายนี้จะมีอาหารสดเดี๋ยวพวกหมู เห็นทราบมาว่าหมูเนี่ยจะขายแค่กิโลละ 50 บาท วันนี้เป็นวันแรก ผมคิดว่าน่าหลังจากประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาร่วมรูปโครงการมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะได้ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ ที่คัดเกรดมาจากกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายใน และก็คัดผู้ค้าในพื้นที่ของเราเข้ามาร่วมนะครับ